หมวดที่5ก็คือ อุปทาน อุปทานก็คือธรรมชาติที่เป็นเครื่องยึดมั่นยึดมั่นในไหนมาดู กามุปทานธรรมชาติที่เป็นเครื่องยึดมั่นในกามคุณอารมณ์ องค์ธรรมก็ได้แก่โลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิต8ทิฏฐุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ธรรมชาติที่เป็นเครื่องยึดมั่นในความเห็นผิดที่นอกจากศีลพัตตปรมาสะ และอัตวาททิฏฐิ องค์ธรรมได้แก่ทิฏฐิเจตสิกที่ในทิฏฐิคตะ สัมปยุตตจิตสี่ ศีลพัตุปาทานธรรมชาติที่เป็นเครื่องยึดมั่นในการปฏิบัติผิด องค์ธรรมได้แก่ทิฏฐิเจตสิกที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ อัตวาทุปาทาน ธรรมชาติที่เป็นเครื่องยึดมั่นในรูปนามขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตน องค์ธรรมก็ได้แก่ทิฏฐิเจตสิกที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ ในส่วนของอุปทานเนี่ย บอกให้เห็นเลยว่า มีองค์ธรรมแค่สอง มีธรรมอยู่สี่ข้อ อุปทานเนี่ยมีธรรมอยู่สี่ข้อ แต่องค์ธรรมมีเพียงสองคือยึดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สัมผัสก็สมมติสัมผัสทางกายเท่านั้นนะแต่ยังไม่ได้รวมถึงกิเลสกามก็คือความอยากได้อยากมี หรืออยากเป็นเนี่ย หรือทำให้หลงรักเนี่ยนะคะ หลงรักหลงชอบพอใจ และอยากมีไว้ครอบครองหรือเป็นเจ้าของเช่น อยากมีบ้านมีรถมีคอนโดหรือมีทรัพย์สินต่างๆนี่คือกามอุปทาน ส่วนทิฏฐุปทานเนี่ยยึดมั่นในทิฏฐิ ก็คือความเห็นของตนเองอะ ว่าถูกต้อง ตรงจริง แต่ความเห็นของคนอื่นเนี่ย ผิดทั้งที่ของเขาเนี่ยถูก ถึงแม้ความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ก็ยังจัดเป็นอุปทานเช่นกันก็หมายความว่า ทั้งที่รู้ว่าของเราผิดน่ะ แต่ไม่ใช่ของเราไม่ผิดของคนอื่นที่เขาถูกอะแต่กลับบอกว่าของเขาผิดนี่คือตัวทิฏฐุปทานส่วนศีลพัตุปทานก็คือยึดมั่นใน ศีลที่งมงาย ก็คือข้อประพฤติปฏิบัติที่ไร้ประโยชน์ซึ่งเป็นการอย่างเช่นทรมานตนเอง ทำให้เสียเวลาเปล่าๆไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่เป็นไปในการหลุดพ้น แต่อย่างน้อยๆเราก็เคยได้ยินมานะคะว่าพวก ลัทธิที่ทรมานตัวเองน่ะก็ยังมีอยู่ในทุกวันนี้นะคะแล้วก็ แต่กลับคิดว่า ตัวเองปฏิบัติมาก ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่าไหร่เนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ย ทำดีหรือปฏิบัติดี ทั้งที่บางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ใช่ต่อให้เคร่งครัดเพียงไหนก็ตามก็ไม่สามารถที่จะนำมาซึ่งการหลุดพ้นได้ อันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน จากความเป็นจริงในทางพระพุทธศาสนาส่วนอัตวาทุปทานเนี่ยอัตวาทุปทานก็คือยึดมั่นในความรู้สึกว่า มีตัวตน ว่า ตัวเราเอง เป็นของตัวเราหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวตน เป็นเหมือนเป็นการยึดมั่นในตัวตนนะคะสรุปแล้วก็คือ ขันธ์ห้าประกอบด้วยอุปทานนี้แหละคือตัวทุกข์ ดังนั้นขันธ์ห้าที่ไม่มีอุปทานครอบงำนั้นหาเป็นทุกข์ไม่ ดังนี้ การหลุดพ้น จากอุปทานว่าตัวเราว่าของเรา โดยว่าของเราเนี่ยโดยตรงดังมีพุทธภาษิตว่าคนทั้งหลายย่อมหลุดพ้น เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานเรียกง่ายๆว่า ทุกข์คือความ ไม่สะดวกสบาย อันเป็นธรรมดาของทุกข์แต่เราไม่ได้ทุกข์ด้วยเพราะไม่ได้ยึดมั่นก็คือหมายความว่าเขาสรุปลงมาให้เห็นแล้วว่าตราบใดที่เรายังยึดอยู่ในตัวตน ยังไงก็ต้องมี ยังไงก็ต้องทุกข์แล้วเขายังมีการอธิบายในส่วนของ อัตวาทุปาทานอีกว่า อัตวาทุปาทานหรืออัตตทิฏฐิหรือสักยทิฏฐิเนี่ย มีอยู่ ในลักษณะนี้ก็คือยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนมีอยู่20สักยทิฏฐิที่เกิดขึ้นโดยอาศัยรูปเป็นอารมณ์มีอยู่4อย่างก็คือมีความเห็นว่ารูปเป็นเราเราเป็นรูป เรามีรูปรูปอยู่ในเราเราอยู่ในรูป ส่วนสักยทิฏฐิที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเวทนาขันธ์มีอารมณ์สี่อย่างก็คือ มีความเห็นว่าการเสวยอารมณ์เนี่ยเป็นเรา เรามีการเสวยอารมณ์ แล้วก็การเสวยอารมณ์อยู่ในเรา เราเนี่ยอยู่ในการเสวยอารมณ์ ส่วนสักยทิฏฐิที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสัญญาขันธ์ เป็นอารมณ์นั้นมีอยู่4อย่าง ก็ได้แก่มีความเห็นว่าการจำอารมณ์เนี่ยเป็นเรา เรามีการจำอารมณ์ การจำอารมณ์เนี่ยอยู่ในเรา เราอยู่ในการจำอารมณ์ ส่วนสักกายทิฏฐิที่เกิดขึ้นโดยอาศัยสังขารขันธ์มีอยู่4อย่างก็คือ มีความเห็นว่าการปรุงแต่งอารมณ์เป็นเรา เรามีการปรุงแต่งอารมณ์ การปรุงแต่งอารมณ์อยู่ในเรา เราอยู่ในการปรุงแต่งอารมณ์ ส่วนสักกายทิฏฐิที่เกิดขึ้นโดยอาศัยวิญญาณขันธ์นั้นมีอยู่4อย่างก็คือมีความเห็นว่าการรู้อารมณ์เนี่ยเป็นเรา เรามีการรู้อารมณ์ การรู้อารมณ์เนี่ยอยู่ในเรา เราอยู่ในการรู้อารมณ์ ก็คือพูดกันง่ายๆก็คือ ที่พูดมาทั้งหมด20ข้อหรือ20อย่าง เป็นความเห็นผิดทั้งหมด ก็คือ มีอยู่ในส่วนของที่ใช้คำว่าสักกายทิฏฐิ ส่วนใหญ่แล้วบางคนเนี่ย ไปปฏิบัติหรือไม่ต้องปฏิบัติก็ได้จะมี การยึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้ก็ของฉันอันนี้ก็ของฉัน ส่วนใหญ่เราจะเคยได้ยินคำว่า เนี่ย เดินไปแล้วเห็นรูปไหม เห็นรูปอยู่ในเราไหมเห็นเราอยู่ในรูปไหม บางคนก็จะไปคิด หรือไป พิจารณาว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการที่ เวลาไปปฏิบัติแล้วอะ อุ๊ยวันนี้ฉันได้แบบนี้แล้วทำไมวันนี้มันไม่ได้อีก เนี่ยเมื่อวานฉันยังเดินแล้ว ได้ดีเลยทำไมวันนี้ไม่ได้อีกล่ะ ถามว่าโดยปกติแล้วอะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอะไรที่ ไม่เที่ยง อยู่ๆว่าวันนี้ฉันได้5แล้ววันพรุ่งนี้ฉันก็ต้องได้5อีกมันไม่ใช่ การปฏิบัติเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือกฎเกณฑ์เขาได้ว่าวันนี้เธอปฏิบัติดีวันรุ่งขึ้นเธอต้องดีกว่านี้อีกแล้วก็บางทีจะไปคิดหรือไปจำอยู่ในส่วนว่าวันนี้ฉันเดินแบบนี้แล้วฉันได้แบบนี้พอไปส่งอารมณ์กับครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้วันนี้ดีจังจำเอาไว้เลยว่าวันนี้ฉันเดินแบบนี้หรือฉันนั่งแบบนี้หรือฉันยืนแบบนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องได้แบบนี้อีกอันนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะคะในส่วนของอุปทาน แล้วก็ ถามว่าการปฏิบัติดีไหมดีแต่ก็ต้องดูอีกอะค่ะว่าการปฏิบัตินั้นน่ะ คุณเดินมาถูกทาง มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ อย่างน้อยๆในส่วนของอุปทานก็คือเป็นฝ่ายอกุศลอยู่แล้ว อยากให้ คิดพิจารณาให้ถ้วนถี่ด้วยนะคะ นิวรณะหัวข้อธรรมที่6ก็คือนิวรณะ ธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดีคืออะไรเรามาดู 1. กามฉันทะนิวรณะธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดีคือความพอใจ ในกามคุณอารมณ์องค์ธรรมได้แก่โลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิต8พยาปาทะนิวรณะธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดีคือความโกรธองค์ธรรมได้แก่โทสะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต2ถีนมิทะนิวรณะธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดีคือความหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์ องค์ธรรมได้แก่ถี ทุกะเจตสิก2ที่ในอกุศลสังขาริกจิต5อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณะธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดีคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ องค์ธรรมได้แก่อุทธัจจะเจตสิก ที่ในอกุศล12แล้วก็กุกุจะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต2วิจิตกิจฉานิวรณะธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดีคือ ความสงสัยลังเลในสิ่งที่ควรเชื่อองค์ธรรมได้แก่วิจิกิจฉาเจตสิกที่ในวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต1อวิชชานิวรณะ ธรรมชาติที่เป็นเครื่องกั้นความดี คือความหลง โง่ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงองค์ธรรมได้แก่โมหะเจตสิกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าธรรมที่เป็นเครื่องแก้ของนิวรณ์ ในเมื่อเรารู้นิวรณะไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่าธรรมที่เป็นเครื่องแก้นิวรณ์หรือนิวรณะนั้นน่ะมีอะไร ก็มาดูว่า ตัววิตกเนี่ยวิตกก็คือตรึกใช่ไหมคะวิตกเนี่ยเป็นเครื่องแก้อะไรเป็นเครื่องแก้ถีนมิทะเพราะถีนมิทะเนี่ยหดหู่ท้อถอย ส่วนวิจารเนี่ย เป็นเครื่องแก้ของวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาเขาสงสัยลังเลทุกสิ่งอย่างไม่เชื่อไม่อะไรทั้งสิ้นส่วนปิติเนี่ยเป็นเครื่องแก้ของ พยาบาทพยาปาทะนิวรณะ ส่วนสุข เป็นเครื่องแก้ของอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณะ เอกคตา เป็นเครื่องแก้ของกามฉันทะนิวรณะ เห็นไหมคะข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาข้างหน้านี้เกี่ยวกับองค์ฌานทั้งสิ้น ข้างหน้านี้เป็นองค์ฌานนะคะ องค์ฌานที่1องค์ฌานที่2องค์ฌานที่3องค์ฌานที่4และองค์ฌานที่5วิตกวิจารปิติสุขเอกคตา อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณมี สิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องแก้ตัวนิวรณ์เวลาเราไปปฏิบัติถ้าเรามีตัว วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยจะเป็นตัวแก้ใน นิวรณ์ต่างๆที่เราเจอนะคะอย่างน้อยๆเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ในการที่ เวลาเราจะไปปฏิบัติส่วนมาก นักปฏิบัติเนี่ย จะเจอตัวฟุ้ง ตัว ง่วงเหงาหานอน โอ้ยไม่อยากปฏิบัติแล้วนู่นนี่นั่น แล้วเรามาปฏิบัติเนี่ย มันใช่เหรอมันได้ประโยชน์จริงไหม ส่วนใหญ่เราจะเจอคำถามแบบนี้เยอะว่า ปฏิบัติมาแล้ว มันจริงเหรอ มันถูกไหม มันดีแค่ไหนนี่คือนักปฏิบัติ ที่ยังมีความ สงสัยอยู่แล้วบางคนเป็นนักปฏิบัติก็จริงนะ ส่วนใหญ่จะไปเจอสภาวะของ ง่วงเหงาหาวนอนหดหู่ท้อถอยโอ้ยไม่เอาไม่อยากตื่นเดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนส่วนมากจะเจอแบบนี้ทำตัวนี้จะเป็นตัวแก้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอในส่วนของธรรมหมวดต่อไป ก็คืออนุสัย นะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของอนุสัยอนุสัยก็คือการนอนเนื่องในขันธสันดาน หรือการนอนเนื่องแห่งการสืบต่อแห่งรูปนามเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าอนุสัย7ดวงอนุสัย7ข้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะตอนนี้เรามาดูใน หมวดที่7ของอกุศลก็คืออนุสัยอนุสัยก็คือการนอนเนื่องอยู่ในความสืบต่อแห่งรูปนามเรามาดูว่าอนุสัยมี7มีอะไรบ้าง ก็ กามราคานุสัยธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานคือความติดใจ ในกามคุณอารมณ์องค์ธรรมได้แก่โลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิต8ภวราคานุสัย ธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานคือ ความติดใจในรูปภพอรูปภพรูปฌานอรูปฌานองค์ธรรมได้แก่โลภะเจตสิกที่ในทิฏฐิคตะวิปยุตตจิต4ปฏิฆานุสัย ธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานคือความโกรธองค์ธรรมก็ได้แก่โทสะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต2 มานานุสัย ธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานคือความเย่อหยิ่งถือตัว องค์ธรรมได้แก่มานะเจตสิก ที่ในทิฏฐิคตะวิปยุตตจิตสี่ ทิฏฐานุสัย ธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานคือความเห็นผิด องค์ธรรมก็ได้แก่ ทิฏฐิเจตสิกที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ วิจิกิจฉานุสัย ธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน คือความสงสัยลังเลในสิ่งที่ควรเชื่อ องค์ธรรมได้แก่วิจิกิจฉาเจตสิกที่ในวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่ง สุดท้ายก็คืออวิชชานุสัย ธรรมชาติที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานคือความหลง ความโง่ ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง องค์ธรรมก็ได้แก่โมหะเจตสิกที่ในอกุศล12แล้วในส่วนของอนุสัยเนี่ยตอนนี้เรามาดูการขยายความหรืออธิบายให้เห็นในเรื่องของอุปมาเปรียบเทียบกิเลส3ชนิด มีอนุสัยกิเลส ปริยุทธานกิเลส แล้วก็วิติกมกิเลส เขาบอกว่ากิเลสทั้ง3ชนิดเนี้ยเปรียบเหมือนไม้ขีดไฟ อนุสัยกิเลสเนี่ย เปรียบเหมือนไฟที่อยู่ในหัวไม้ขีด เมื่ออารมณ์ต่างๆมากระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เปรียบเหมือนเนี่ยเอาไม้ขีดไปขีดข้างกล่อง เปรียบเหมือนเอาไม้ขีดไฟเนี่ยไปขีดที่ข้างกล่อง เมื่อไฟที่ปรากฏขึ้น ไฟที่ปรากฏเนี้ย เปรียบเหมือนปริยุทธานกิเลส พอไฟที่ปรากฏขึ้นแล้วเนี่ย เอาไฟที่มัน ลุกติด หรือปรากฏขึ้นมาเนี่ยไปติดเข้ากับวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดยกตัวอย่างเช่นเอาไฟที่มัน ที่อยู่ที่หัวไม้ขีดน่ะไปจุดเข้ากับผ้าหรือกระดาษ พอไฟเนี้ยมันติดกับวัตถุนั้นๆน่ะไฟเนี้ยเข้าเปรียบเหมือนวิติกรรมกิเลส กิเลส3อย่างพวกเนี้ย ถ้าเรามองให้ดี ไม้ขีดไฟเนี่ย มันซ่อนกิเลส3ชนิดอยู่ในไม้ขีดก้านเดียว แล้วในไม้ขีด1ก้านเนี่ย ยังมีกิเลส3ชนิด แฝงอยู่ ถ้าเราเข้าใจ ในกิเลส3ชนิด เราจะเข้าใจเลยว่า ตัวของ อนุสัยก็ดี ปริยุทธานกิเลสก็ดีวิติกมกิเลสก็ดี มันเป็นอะไรที่ รอเวลา แบบไหนเขาบอกว่ารอเวลาที่จะ ใช้คำว่าปะทุ หรือทำให้เห็น แบบไหนให้เห็นโดย อากัปกิริยา นะคะแล้วยังมีการเปรียบเทียบให้เห็นว่าในกิเลส3ชนิดพวกนี้เขายังมีตัวของ เขายังมี คำอธิบายของกิเลสวัฏเขาบอกกิเลสวัฏเนี่ย แยกเป็น อนุสัย อนุสัยเป็นกิเลสแบบไหนเป็นกิเลสที่นอนเนื่องแล้วก็เป็นกิเลสอย่างละเอียด ส่วนปริยุทธานกิเลสเนี่ย เป็นกิเลสอย่างกลาง ปริยุทธานเนี่ยคิดอยู่ในใจ ส่วนวิติกมกิเลส เป็นกิเลสอย่างหยาบ ก้าวล่วงสำเร็จเรียบร้อยละ เขาบอกว่า อนุสัยเนี่ย อนุสัยเป็นเหตุให้ปริยุทธานกิเลสเขาบอกอนุสัยเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดปริยุทธานกิเลส ส่วนปริยุทธานกิเลสเป็นเหตุให้เกิดวิติกมกิเลส อธิบายแรกเป็นเหตุให้เกิด ส่วนอธิบายต่อมา เขาบอกว่าวิติกมกิเลส เวลาสงบลงแล้วอะเป็นปริยุทธานกิเลส ส่วนปริยุทธานกิเลสสงบลงเป็นอนุสัยกิเลส อธิบายส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าการสงบลงของกิเลส3ชนิดมีอะไรบ้าง นี่แหละค่ะคืออธิบายให้เห็นว่า ตัวอนุสัยก็คือกิเลสชนิดหนึ่ง เพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ย อนุสัยเนี่ยนอนเนื่องอยู่ในทุกๆคน ไม่มีเลยว่าคนไหนจะไม่มีตัวอนุสัยติดอยู่ เพียงแต่ว่ารอเวลาที่มันจะปรากฏขึ้นมาเท่านั้นเองถ้ายังไม่มีสิ่งใดมากระทบกระทั่งในอารมณ์ของเรา ตัว อนุสัยก็ดีปริยุทธานก็ดีหรือวิติกก็ดี จะยังไม่แสดงอาการ เมื่อไรที่มีอารมณ์มากระทบเข้าแล้วเนี่ยกิเลส3ชนิดพร้อมที่จะปะทุได้เลย ดังนั้นนะคะ ในส่วนของอนุสัย กิเลส3ชนิดต่างๆพวกเนี้ย ถามว่า มันไม่มีตรงไหนดีเลยสักอย่างเดียว เพียงแต่ว่า เจ้าตัว อนุสัย หัวหน้าเนาะ ถ้าหัวหน้านอนอยู่เฉยๆไม่มีใครไปสะกิดหรือไปเคลียร์ หัวหน้ามันก็ไม่โกรธ แต่ถ้าพอมีคนไป สะกิดหรือไป ทำให้ หัวหน้าโกรธพร้อมที่ จะ หลุดออกมาเป็นทั้งกายกรรมวจีกรรมที่เป็น ทุจริตเลย นะคะ ยังมีหัวข้อที่สำคัญอีกหนึ่งหัวข้อก็คืออุปมาการเปรียบเทียบระหว่าง กิเลส3ชนิดก็คือ อนุสัยกิเลสปริยุทธานกิเลสแล้วก็วิติกมกิเลสเขาบอกว่ากิเลสทั้ง3ชนิดนี้เปรียบเหมือนไม้ขีดไฟ ไม้ขีดไฟเรานึกภาพตามเลยนะเปรียบเหมือนไม้ขีดไฟ อนุสัยเนี่ย เปรียบเหมือนไฟที่อยู่ในหัวไม้ขีด เมื่ออารมณ์ต่างๆมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เปรียบเหมือน เอาไม้ขีดเนี่ยไปขีดที่ข้างกล่อง เอาไม้ขีดไฟเนี่ยไปขีดข้างกล่องเมื่อไฟที่ปรากฏขึ้นเนี่ยไฟเนี้ยเปรียบเหมือนปริยุทธานกิเลส เมื่อมีไฟปรากฏจาก การที่เราจุดไม้ขีดแล้วเนี่ย เอาไม้ขีดเนี่ยเอาไฟที่ปรากฏเนี่ยไปจุดติดเข้ากับวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็คือเอาไฟเนี่ยไปจุดติดกับ วัตถุ พอไฟที่ปรากฏเนี่ยพอไฟที่ติดวัตถุนั้นน่ะไฟเนี้ยเปรียบเหมือนวิติกมกิเลส พอไฟที่ติดหมดครบ3อย่างแล้วเขายังแสดงการประหารว่าการแสดงการประหารกิเลส ทั้ง3โดยศีลสมาธิและปัญญา ศีลกุศลสามารถประหาร วิติกมกิเลสได้ ส่วนสมาธิกุศลสามารถประหารปริยุทธานกิเลสได้ ส่วนปัญญาในมรรค สามารถประหารอนุสัยกิเลสได้เขาบอกว่าอนุสัยเนี่ยเปรียบเหมือนหัวหน้าโจรเปรียบเหมือนโจรที่ซ่อนอยู่ในบ้าน แต่ถามว่าโจรเนี่ยลงมือหรือยังยัง แต่โจรเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้เราจะปล้นหรือเราจะเอาอะไรไป เพียงแต่ยังไม่ได้แสดง ตัวปริยุทธานเนี่ย คือคิดแล้ว แต่ยังไม่ลงมือทำ เจ้าวิติกมกิเลสนี่แหละ ลงมือเลย ลงมือก็คือก้าวล่วงเรียบร้อยเลยก็คือลงมือทำในสิ่งที่ผิดน่ะ เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวจะมีการอธิบายให้เห็น อีกแบบหนึ่งนะคะว่า อนุสัยกิเลสเป็นกิเลสแบบไหนปริยุทธานกิเลสเป็นกิเลสอย่างไรแล้วก็วิติกมกิเลสเป็นกิเลสแบบไหนเดี๋ยวไปเจอกันในกระดานต่อไปนะคะเพราะว่า แต่ที่เขียนที่บนกระดานที่อธิบายที่ให้เห็นเนี่ยค่ะ ส่วนสำคัญที่สุดก็คืออุปมาเปรียบเทียบกิเลส3ชนิด ยังไงตรงนี้ก็ต้องจำเพราะว่าพอมีการอุปมาเปรียบเทียบกิเลส3ชนิดแล้วยังต้องแสดงการประหารกิเลสโดยศีลสมาธิปัญญาอีกยังไงก็ฝากตรงนี้นิดหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งท้อ นะคะยังไงก็ วันนี้ส่วนในส่วนนี้ก็จบลงใน เรื่องอนุสัยพร้อมอุปมาเปรียบเทียบ อนุโมทนาสาธุใน สิ่งที่ เจ้าภาพ อนุเคราะห์ทั้งสถานที่และ สิ่งต่างๆในการสอนในการบันทึก กุศลที่ อาจารย์สร้างตั้งแต่เช้าจรดเวลานี้ขอมอบให้กับ เจ้าภาพ โดยไม่มีส่วนเหลือสติปัญญาอาจารย์มีเท่าไหร่จงเป็นทวีคูณกับผู้ที่ให้ความอนุเคราะห์ตรงจุดนี้ขอบคุณอนุโมทนาสาธุค่ะ